ทุกคนเห็นที่ผมกำลังทำอยู่ตรงนี้ไหมครับ การทำลักษณะนี้เขาเรียกว่าการปาดยาแนวนะครับ ซึ่งยาแนวเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยของงานกระเบื้องนะครับ เพราะว่ากระเบื้องเวลาเราปูเนี่ยด้วยความที่แผ่นเขาอะครับไม่สามารถที่จะปูเป็นแผ่นใหญ่เต็มกับพื้นทั้งหมดได้นะครับ เราเลยต้องทำการปาดร่องทั้งหมด แนวกระเบื้องเนี่ยครับมันจะมีรอยต่ออยู่ ซึ่งรอยต่อพวกนี้เป็นรอยต่อของแผ่นกระเบื้อง เราต้องใช้ตัวยาแนวเนี่ยครับในการปาดลงไป ปาดลงไปให้รอยต่อของเขาเนี่ยเต็มทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็กรีดให้เรียบร้อยเลย ควรจะปาดให้สวยให้ร่องเนี่ยมีความสวยงาม ตรงนี้เราปาดไปก่อนครับ พอปาดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ถึงทำความสะอาด ยาแนวนะครับก็จะลงไปซึมอยู่ในร่องกระเบื้องทั้งหมด ส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งเลยนะครับ ก็คือสีของยาแนว ควรจะเลือกสีให้เหมาะสมกับกระเบื้องของเรา และใช้ยาแนวที่มีคุณภาพนะครับ มีส่วนผสมในการป้องกันการเกิดราดำการเกิดคราบต่างๆ ตรงนี้จะทำให้กระเบื้องของเราเนี่ยมีความสวยงามมากยิ่งขึ้น ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ